กกท กสทช จับมือพันธมิตรภาคเอกชนประกาศความพร้อมถ่ายทอดสดศึกโตเกียวเกมส์ สองพันยี่สิบ ครบทุกช่องทางมากที่สุดในประวัติการณ์ พร้อมชวนคนไทยทั่วประเทศวิ่ง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร หนึ่ง ล้านบาท เพื่อมอบเป็นกำลังใจถึงทัพนักกีฬาทีมชาติไทย และร่วมสนุกไปกับกิจกรรมสุดพิเศษมากมายตลอดทัวร์นาเมนต์
ที่มีการจัดงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็เป็นการจัดแถลงข่าวที่ยืนยันว่าการแข่งขันโอลิมปิกนะฮะยืนยันจาก ไอ โอ ซี ว่าที่โตเกียวนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามีการจัดการแข่งขันแน่นอน ไม่มีการเลื่อนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราสามารถป้องกันเรื่องของโควิดได้ดีกว่าประเทศอื่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้เนี่ยเรามีเวลามากกว่า ความฟิตความพร้อมเรามากกว่า ผมมั่นใจว่านักกีฬาของเราที่จะไปแข่งขันที่โตเกียว สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ เราต้องได้รับเหรียญกลับมามากกว่าที่ผ่านมาที่เราตั้งเกณฑ์ไว้นะครับ